หลังเกมคู่เอกวิกอตกครับ
มาครับน้อง
เฮ้ยได้ยาดีเปล่า
เป็นไงครับ เกมการชก
ได้ยาไปกี่แสนมาดิ ห้าหมื่นนะโอเคแล้วห้าหมื่นก็ถือว่า
ช่วงนี้ก็ดีอยู่ เศรษฐกิจไม่ดีก็ได้
เป็นไงเกมการชกของเราวันนี้โอ้โห
ก็เขาใหญ่เขาใหญ่เหมือนกัน
อืม
ก็เหนื่อยเห็นเขามีอาการยุบก็เลยเร่งแล้วก็
จังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะเปลี่ยนเกมทำให้เราชนะเลย
ครับผม
อืม พอใจเกมการชกของตัวเองแค่ไหนน้อง
ก็ไม่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ทำไมถึงไม่พอใจน้องเราชกดีนะวันเนี้ย มี
มันยังมีหมด
มันยังมีหมดอยู่คิดว่าร่างกายเราสักอีกกี่ไฟต์ครับน้องถึงจะเต็มร้อยที่จะพร้อมเจอได้ทุกตัว
ถ้าร้อยสิบแปดสิบเก้าผมก็พร้อมทุกตัวแล้วก็
ขยับ
ยี่สิบขึ้นไปมันน้ำหนักผมน้ำหนักตัวผมน้อย
อ๋ออืมตัวผมน้อยคิดว่าร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้านี่เราสู้ได้ทุกตัว
ครับผม
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
เกินแล้วนะเกินแล้วคนคนเกินแล้วยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมน้อง
คุณแม่เอกแม่ชู
ครับ
อันเชียร์ทีมงานเกียรติเพชรแล้วก็ คุณพี่แฟนด้วยครับ
ครับ
แล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยวันนี้เชียร์
โอเคโอเค
ครับครับ
เหนื่อยอะไรไปตายแล้วบอกว่าเรา
อ่ะคุยอีกหน่อย
ครับ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบเราบอกนะร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบได้หมดนะ
แปดสิบเก้าแล้วยี่สิบก็ได้อยู่ครับ
ยี่สิบก็ได้อยู่แต่อย่าเกินยี่สิบเลย
ครับผมน้ำหนักตัวน้อยด้วยครับ
อ่า เรามวยเข่าเหรอ
ก็เข่าผมก็ได้แล้วแต่แล้วแต่เกมการชกครับ
<laughs> นะครับก็ที่ถามงี้เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เป็นไงออกเข่าพยายามออกดักแทงเข่าได้สวยมากวันนี้
ใช่ครับเขาเดินเข้าหาด้วย
เออ
เลยต่อยง่ายครับ
อ่าคู่ชกไฟล่าสุด
เพชรครับแพ้เพชร
แพ้เพชร
เพชรอพิมลศรี
อพิมลศรี
ครับแพ้สู้ไม่ได้เลย
อ่านะครับแล้วก่อนหน้านี้อีกไฟหนึ่งนะ
ก่อนหน้านี้ก็ฉัตรพลอยที่โดนยุติไล่ลงทั้งคู่แล้วก็กลับมาชกเสมอ
อ๋อนะครับ ฉัตรพลอยว่าไง
พลอยน่าจะไม่ได้ต่อยกันแล้วครับ
<laughs> น่าจะไม่เอาละ คือคือเราอาจจะเอาอยู่แต่ว่าคนจัดเขาอาจจะไม่เอาแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าเขาไม่เดินเลยอ่ะผมก็ต่อยลำบาก
อ่า แล้วไฟนั้นมันเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
ไปกับฉัตรพลอยครับ
อ่า
ก็ผมเดินมาสี่ยกแล้วก็ยกห้าผมก็ ดูเกมผมชนะผมก็เลยออกมาตั้งรับ
เออเพราะว่าเราเดิน
สี่ยกแล้ว
แล้วเราก็เลยถอย
ใช่ครับยกห้าก็ออกมาตั้งรับ
ก็ เรื่องมันก็มีแค่นั้นเอง
ครับแต่คือปัญหาเขาคือไม่เดินเลย
เออ
พอเดินโดนโดนกรรมการไล่เลย
นะครับ โอเคเอาฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจเหมือนเดิมครับไฟนี้ก็แจ้งเกิดแล้วครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ